คือคนเราเนี่ยถ้ารู้จักอยู่ในทางธรรมเราจะไม่ดีใจจนสุดเสียใจจนสุดมันจะมีระดับ ที่แบบสุขหรือทุกข์เราก็รับรู้ได้มันก็ปัญหามันก็มีนะตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้ แต่เรารู้จักวิธีที่จะทำให้มันแบบเป็นเรื่องธรรมดาทุกอย่างอยู่ที่ใจตัวเองทั้งนั้น ตอนนี้
ตอนนี้เรา
เราอยู่ที่ไหนพ่อเชียงดาวใช่ป่ะ
เชียงดาวเชียงดาว
แม่พูดให้ก็ได้เดี๋ยวพ่อแบบจะลืม
อยู่ที่เชียงดาวรีสอร์ทชื่อ
ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออะไร
ฤดู ภูเขา
รีสอร์ทเขาน่ารักมากค่ะ
หลังข้างหลังภูเขาเราเนี่ยก็คือเชียงดาวอ่า
วิวข้างหลังแม่เนี่ย
เขาอะไรนะ
ดอยหลวง
ดอยหลวงอ่าดอยหลวง
สูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย ทริปนี้ค่ะแม่ตั้งใจ จะมาเชียงใหม่เนี่ยเพราะว่าจุดหมายปลายทางของแม่เนี่ยคือจะไปวัดที่พระลูกเนี่ยขึ้นมาปฏิบัติธรรม
มาที่สำนักสงฆ์เนี่ยนะทางเข้านี่แบบ โหดมากจากเกียร์ออโต้ต้องปรับปรับเป็นแมนนวลเพราะว่ามันขึ้นเขาชันมากแล้วมันลงหักเขามากแล้วพอเข้าวัดปั๊บเนี่ยนะมันเย็นแบบ มันรู้สึกแบบ เออ ยังมีต้นไม้สูงสูงต้นไม้สดยังมีทุกอย่างที่มันสมบูรณ์แบบนี้อีกเหรอในในเนี้ยมันก็เลยรู้สึกดีมากเลยลงมาลงจากรถปั๊บเข้าไปนั่งคุยไปกราบเจ้าอาวาสแบบนึง เจ้าอาวาสบอกว่า มันเย็นนะ เปิดแอร์ให้แล้ว <laughs> แต่ว่าเทวดาเปิด <laughs> ก็ตื่นเช้ามาก็ พอดีพ่อเตรียมกาแฟไปด้วยตอนเช้าก็เลยได้มีโอกาสพอรู้ว่าท่านมาเนี่ยไม่มี กาแฟกินแน่ไม่มีกาแฟฉันแน่ก็เลย เตรียมไปดริปกาแฟให้แต่กว่าจะลงมาถวายบอก โยมพ่อกาแฟเย็นเหรอ แม่ <laughs> นาตีพระไหม
เราก็ทำอาหารกันตอนเช้าอะค่ะ แล้วก็พระท่านจะฉันตอนเก้าโมงกว่าๆ นี่คือมันญี่ปุ่น
นี่ไปขนาดไทยหรือ อืมกำลังป้อนอยู่เลยเหรอฮะให้ถ่ายแล้ว
ดูเขียงไง เขียง
<laughs>
เท่าที่รู้จากแม่ชีเนี่ยแม่ชีบอกว่า พระอาจารย์น่ะ จริงๆแล้วท่านจะฉันประมาณสักสิบโมงด้วยซ้ำแต่เผอิญเห็นพระมาจากกรุงเทพไงซึ่งพระทางกรุงเทพจะฉันสองมื้อ ท่านก็เลยล่นเวลาให้เร็วขึ้นก็คือเก้าโมงประมาณเก้าโมงกว่าๆแต่ละองค์ก็จะตักอาหารใส่บาตร ตัวเองอะนะพอตักกันครบทุกคนละ หลวงพ่อไม่ใช่ว่าฉันเลยนะ หลวงพ่อก็ยังเทศให้ญาติโยม <laughs> เราก็มีความรู้สึกว่าสงสารเนาะสงสารพระจากกรุงเทพจังเลย เลยเวลาฉันเช้าแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วท่านก็ฉันกันเราก็ค่อยๆ เฟดออกมาเพราะว่าไม่อยากนั่งมองเดี๋ยวท่านจะเคอะเขิน เพราะว่าน่ะท่านจะเหมือนกับพอเห็นโยมพ่อโยมแม่ ขึ้นมาไม่ได้นัดว่าจะขึ้นมาอะไรท่านจะกังวลว่านอนได้หรอครับเลยบอกท่านบอกว่าโยมแม่ไปปฏิบัติธรรมอ่ะก็ไม่ได้สบายนะทุกอย่างอยู่ที่ใจ อยู่วัดละดีนอนที่วัดละดีมีความสุข อ่า ท่านก็เลย ครับ อ่า ห่วง
ความเป็นจริงแล้วอะ ผมไม่ได้ไม่ได้จะให้โยมพ่อโยมแม่มาตั้งแต่ วันซืน
อืม
ก็คืออย่างที่บอกหลวงพี่ตั้งแต่คุยกันที่เราวางแผนการเดินทางกันที่วัดบวรครับ ว่าเดี๋ยว โยมพ่อโยมแม่กับทีมงานเนี่ยจะมาถึงประมาณยี่สิบตั้งแต่เช้า
อืม
เพื่อมาเพราะว่าที่นี่เขาฉันมื้อเดียวไง
ใช่
ก็เลยจะให้มายี่สิบ สรุปว่าไม่รู้เขาก็ไป น่าจะไปวางแผนกันเอง
อืม
คงตั้งใจอยากจะมาก็เลย
อืม
มาสิบแปดแล้วก็มีโยมลุงแปะกับโยมแม่แมวติดร่างแหมาด้วย
ซึ่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนเหมือนกัน
ผมไม่ทราบเลย ผมไม่ทราบเลยแต่ว่าคือที่ผมไม่ได้คิดว่าอยากให้มาเร็วเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่พอได้ยินคำว่า วัดป่า มันลำบากกลัวการเดินกลัวเข่ากลัวสุขภาพ
อ๋อ อาใช่ อืม
ซึ่งจริงๆในโหมดของการเป็นพระมันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องห่วงใยขนาดนั้นเพราะมันรู้สึกว่าต้องอะไรมันควรจะเป็นมันก็ต้องเป็นนะนะแต่ก็อดไม่ได้
อืม อืม ๆ
ครับ
แม่ว่าคนเป็นแม่ทุกคนน่ะพ่อแม่ทุกคนน่ะก็ต้องรู้สึกแบบแบบเดียวกับแม่คือเหมือนกับพระลูกบวชอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเห็นแบบเขาตั้งใจตั้งใจที่จะบวชเองไปเคลียร์งาน อ่าจนบวชได้ยี่สิบเอ็ดวันแม่ถือว่าแบบพอเขามาบอกนี่ยี่สิบเอ็ดวันโอเคละ หัวใจพองโตมากมาก
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เดินทางปลอดภัยครับ ค่อยๆขับ ง่วงก็พัก ทีมงานก็เช่นกัน
ก็พอเสร็จจากภารกิจที่วัดก็ลงจากวัดมาไปเที่ยวที่ไร่ชาอาอารักษะ เพราะว่าแม่เขาไม่ชอบดื่มกาแฟเขาชอบดื่มชาก็เลยแวะเข้าไป พาเขาไปดูว่าชาที่ มีประโยชน์เป็นยังไงไปเก็บชาด้วยก็ดี
นี่เห็นไหมกระเป๋าเก็บชาเดี๋ยวจะไปเก็บชา นี่เดี๋ยวก็จะไปร่วมก๊วน กัน ชมสวนชาแล้วก็เก็บใบชา
วันนี้เราจะเก็บใบชาลักษณะแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งยอดนะครับแหลมๆตุ่มๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ ราคาแพงที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ รสชาตินุ่มที่สุด แล้วก็เป็นส่วนที่คาเฟอีนเยอะที่สุด แล้วก็เป็นส่วนที่ยังไม่หมดนะครับ เป็นส่วนที่ antioxidant เยอะสุดเลยนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระเยอะสุดเลย เพราะฉะนั้นตัว white tea ที่เราเลือกใช้ตัวยอดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นประเภทที่ ราคาแพงที่สุดนะครับ
บอกว่าตรงนี้เขาเก็บกันแล้ว แม่มองไม่เห็นมันยังไม่มีหนึ่งยอดเลยใบมันบานแล้ว นี่
อืม เก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยนี่กว่าจะได้โลนึงมันไม่ <laughs> เนอะมันเบาอ่ะ เออ อันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยอ่า โดยปกติแล้วเขาเก็บเช้าหรือเย็นคะ
ค่ะมันอันชาเขียวเก็บไว้ทุกเวลา
ชาเขียวเก็บได้ทุกเวลา
โอ้ไว้ยอดนี้สุดสุดยอดเลย
โอ้กว่าจะได้โลนึงนี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ค่ะ
ชาแห้งหนึ่งโลได้ ได้ใช้ชาสดได้ห้า ห้าโล
ห้าโลเหลือประมาณหนึ่งโล
โอเค
นะครับสิบโลเหลือสองโล
ค่ะ
ร้อยโลเหลือยี่สิบโล
ถ้าเราจะเอามาใช้งานจริงๆขายขายกันเลยเนี่ยนะต้องเก็บปริมาณนี่เยอะมากคิดว่าอย่างเราเรานี่ก็จะได้สักสิบกิโลเนี่ย <laughs> โอ้โห เป็นลม
ผลผลิตนี่ ต้องรับซื้อจากชาวบ้านบ้างไหมคะ
ที่นี่เราเราทำที่นี่หมายถึงว่าเราเก็บที่นี่หมดแต่ว่าจะไม่มีรับซื้อจากข้างนอกก็คือเก็บในนี้ทำนี้แล้วก็ส่ง นะครับ
ตอนเราเก็บชาเนี่ยพ่อก็อยากจะรู้ว่ายอดชา สดมันเป็นยังไงพ่อก็เคี้ยวเลย ออกฝาดฝาดขมขมแต่หอมรสชาติดีนะ <laughs> ผมที่
ขมขมเหมือนบอระเพ็ดไหม
เกือบเกือบถึงแต่ว่ายังได้
ได้ได้ขีดนึงก็ยังก็ไม่รู้อะ
นี่ได้แค่นี้ของพ่อครึ่งเลยไม่เชื่อเชื่อไหม ดีแล้วที่ไม่เชื่อ ชาตัวนี้มันเป็นชาเขียวก็ใช้วิธีคั่วกับกระทะแบบบ้านๆเลยนะตามวิถีของคนไทยที่ทำชานะคั่วแล้วก็เอามานวดโอ้ตอนช่วงช่วงที่เขานวดเนี่ยมันจะหอมนะกลิ่นออกมาแล้ว แล้วก็ได้ชิมชาก็ดี ลงตัวเลย เอาชิมครับ หนึ่งชิ้น
หอม
หอมหอมเลยนะ
เยี่ยมเลย ที่เราชิมเนี่ย จะเป็นชาเขียวที่เมื่อกี้เห็นกรรมวิธีในการคั่วและนวด ของเขาจะไม่เขียวแบบเหมือนของญี่ปุ่น
ร้อนแล้วก็ต้องลองเย็น
เย็นเย็นมีน้ำตาล ก็จะชอบ
เราก็ติดหวานซะด้วย สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย กลิ่นเหมือนเหมือนกับที่พ่อเคยทานชามัทฉะแต่รสชาติอันนี้จะดูเข้มข้นกว่า
ด้วยภารกิจที่มา เรียบร้อยแล้วจะกลับเลยก็ใช่กระไรอยู่ <laughs> ก็เที่ยวซะหน่อย ก็มาตั้งใจจะมาที่เชียงดาว มาที่พักที่หาไว้
ตอนเราเข้ามาถึงนี่เนี่ยพอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะเราจะเวลามันเนี่ย แดดมันเริ่มจะค่อยๆใกล้จะได้เวลาแดดสวยแล้วว่าง่ายๆก็รีบเข้ามาเลยจอดปั๊บได้ที่จอดจัดโต๊ะทางเตรียมพร้อมเพราะว่าพ่อนอนในรถนี่ ดูวิวดูอะไรเตรียมถ่ายรูปเล่นกันโชคดีมากวันนี้เข้ามาไม่มีใครมาแย่งที่จอดจอดปั๊บเลยวิวสวยเลยข้างหลังรถ ที่จอดเด็ดทำบุญมาเยอะ <laughs>
เชียงใหม่เนี่ยมาบ่อยมาก แต่ว่าถ้าจะให้บอกว่าเคยไปที่ไหนบ้างเนี่ย ต้องเอ่ยชื่อมาก่อน แล้วแม่จะบอกว่า อ้าวแม่ไปแล้ว เพราะเราอยู่ในช่วงวัยอะไรนะที่เมื่อกี้พ่อบอกอะ หลงและลืม
ลงและลืม
<laughs> หลงและลืมจริงๆ เริ่มมืดแล้วพ่อ เริ่ม เริ่ม เริ่มจะแบบนั่นละ
เนี่ยเริ่มอากาศเริ่มเย็น
พระอาทิตย์ตกแล้ว เดี๋ยวเราก็แยกย้าย ให้ทีมงานก็ไปพักผ่อน เพราะวันนี้ก็ทั้งวันละ
หลายหลัง
เดี๋ยวเราก็ บ้านหลังนี้ของเรา
ของเรานี่บ้าน
ที่พักของเรา
นี่บ้านคือวิมานของเรา
บ้านคือวิมาน <laughs> พรุ่งนี้เราจะต้องมีธุระปะปังอีกเยอะ เดินทางกันต่อ
เดินทางธุระหรือว่าไปเที่ยว
เที่ยวเหรอ
น่าจะเที่ยว
ก็ได้เที่ยว ได้เที่ยวได้เที่ยวได้เที่ยว
<laughs> เที่ยวมากกว่านะไม่ใช่ธุระ
ดังนั้นเราก็พรุ่งนี้เจอกัน
บายบาย
ดีไหม
โอเค
<laughs> เช้าวันที่สองของเชียงใหม่เนาะ ก็ยังมีความเย็นอยู่ ได้เห็นหมอกจริงๆ เมื่อเช้า แล้วก็จะมีวิวอีกอันหนึ่ง คือพระอาทิตย์ขึ้น ก็สวยงาม แล้วเราก็จะ พร้อมออกเดินทางกัน ก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะที่พักอ่ะนอกจากเขาจะมีอาหารเช้าให้แล้ว ไข่ดาวข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย สลัด แล้วกาแฟด้วย มันกินกันออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันยังหาแบบร้านกาแฟ พ่อครับ ผมแวะร้านกาแฟหน่อยมาถามพ่ออ่ะ มาถามแบบสิงกาแฟอ่ะ <laughs> มีเหรอ จะปฏิเสธ
ลูกๆหลานๆก็บอกว่าหากาแฟกินเพราะว่าเห็นด้วยเพราะกาแฟที่กินนั้นมันมันยังไม่ถึงที่มันนะ อยากได้สดชื่น อยากให้มันสดชื่นกว่านั้นก็ไปแวะฮกหลงคาเฟ่นะ ผู้ชายกับดอกไม้ ใจถึงพึ่งได้ปลูก
แต่ไม่มีตังค์
แต่ไม่มีตังค์ แม่นี่ เห็นเห็นพ่อนั่งปั๊บพ่อก็พูดเล่นๆไปนะแม่ก็เอาแล้วจับพ่อถ่ายคลิปไอ้อะไรอ่ะผู้ชายกับดอกไม้ <laughs> แป๊บเดียวไปลงอะไรก็ไม่รู้
สายคอนเทนต์
สายคอนเทนต์
เขาเอาชามาให้ชิมเป็นชาเลือดมังกร แต่มันก็จะออกสีแดงหน่อยๆ ไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ไม่แดงเข้มม่วงๆอ่ะน่าจะเป็นผสมดอกอัญชันมากกว่าอ่ารสชาติก็เข้มข้นดี เจ้าของน่ารัก น่ารักนี่คืออัธยาศัยดีนะ เราไปไหนต่อครับพ่อ
ไปอะไร
I love flower
I love flower
จริงๆเราเคยไป
เมื่อเด็กดำบรรพ์มา
ตอนสมัยเขาเปิดแรกๆ
ใช่
ก็สวยดี เราไปลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง เราออกจากร้านกาแฟแม่ก็จะไปที่ I love flower ซึ่งเคยมาเมื่อสี่ปีที่แล้วตอนที่เขาเปิดใหม่ๆเลยอะตอนนั้นโอ้โหแบบ คนแบบอย่างเยอะมาก แทบจะไม่ถ่ายรูปแต่ละรูปนี่คือจะลายล้อมไปด้วยคนไง แต่เที่ยวนี้คือไม่มีคนเลย ถ่ายภาพสะดวก พื้นที่กว้างๆของเขาอะ ซึ่งเออมันดีอะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่เห็นเราเห็นแต่หัวคนเออ <laughs> ถึงแล้ว I love อะไรนะ
I love flower farm
Flower Farm
อืม
เราเคยมาใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อ ปีไหนคะ
สี่ปีที่แล้วปีสองศูนย์ประมาณสอง
สี่ปีที่แล้ว ปีสองศูนย์ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่
พ่อเปิดรูปโชว์ก็ได้นะ
เดี๋ยวจะหาว่าโม้ มีความทรงจำนะปึ๊บ
ตอนนั้นมาช่วงแบบเช้าสายบ่ายเย็นจำได้ไหม
สุโขทัยนี่ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วสุโขทัยนี่
รอพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> รอพรุ่งนี้เจอ
อืมอ่านี่นี่เห็นไหม
อุทัย
เห็นไหมจำได้ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย คุณว่าผมลบไหม
ไม่ได้ แต่ชื่อดอกไม้แม่จะไม่
อย่ามาถาม ถามได้แต่ว่าความงามอยู่ตรงไหน
พ่อเขาเจอดอกอะไรต้นอะไรเขาก็จะ search หา
อันนี้มันเหมือนลาเวนเดอร์
เหมือนสีมากกว่า อันนี้ชื่ออะไรนะ
บลูเซต
บลูเซต
ลักษณะเป็นไม้ยืนต้น ออกดอกเก่งเลี้ยงดูง่ายชอบแดด ปักช้ำ
ก็มันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนตอนช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาวมันจะ
แต่ว่ามาให้เห็นภาพรวมของสถานที่นี้ว่าถ้าได้มาเชียงใหม่ ก็ควรจะแวะมา เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงไฮก็คือหน้าหนาว ก็คือควรที่จะแวะมาดูดอกไม้ ต่างๆนานา เขาจะปูเป็นแนวสีแบบแยกกันโดยชัดเจน
ก็ไปถ่ายกับไอ้กระจกสัก รูปสองรูปกระจกสี่ห้าอันวางเรียงมันอะไรของมันวะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าไอ้กระจกพวกนี้มันมาทำประโยชน์อะไรวะ
เข้าใจละ
มันก็เราเห็นกล้องที่มือเราเลย
ก็ใช่ไงแต่เห็นดอกไม้ข้างหลังไม่ต้องเซลฟี่ไง
เห็นกล้องได้
ไม่ต้องแบบชูแบบเข้าใจไหม
อ๋อถึงจะพอเข้าใจว่า แทนที่จะถ่ายตรงๆไปกับต้องกระท้อนกระจกไปดูข้างหลังอะไร เออก็ดี ช่างคิดกันดี
รักกันมาตั้งนานอยู่ๆจะถามขึ้นมาทำไมว่าฉันจะรักเธอจน เมื่อไร โอ้ ฉันรักเธอคนเดียวเป็นอย่างนี้ไม่มีใครๆมาทำให้ใจ หวั่นไหว
แล้วก็เรา กองทัพเดินด้วยท้องเรามาทางเหนือแล้วเราก็ต้องกินอาหารเหนือเนาะแต่แม่ก็จะพาไปทานร้านอาหารเหนือชื่อร้านกินล้ำกินดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนหน่อยนะครับจะมาทานอาหารที่ร้าน
ร้านน่ารักมากเลยค่ะ เมนูที่เลือกก็จะเป็น อาหารเหนือจริงๆอ่ะ ซึ่ง ไม่ผิดหวังค่ะอาหารอร่อยได้รางวัลมิชลินสามปีซ้อน หมดไหมคะ <laughs> ชอบใจที่ใส่ข้าวเหนียว
ปูเลย
อ๋อขอโทษเลือกแบบ <laughs> นี่ต้องเลือกชิ้นนี้ แหมมันมันล้วนๆเดี๋ยวขอชิมนี่หน่อย อ่อม อ่อมหมูที่ได้รางวัล อร่อย
พ่อชิมไปคำแรกคือ อ่อมหมู กับอ่อมปูสองคำที่สองโอ้โหเป๊ะเลย ส่วนรายการอื่นๆก็อร่อยไปตามระดับ
ใช่ไหมกินด้วยกับเราไหม อันนี้น้ำพริกหนุ่มแน่นอน
หนุ่มก็ต้องทานแบบนี้
มาเหนือต้องน้ำพริกหนุ่มค่ะ เห็นน้ำพริกหนุ่มนึกถึงคุณยาย อร่อย
การพักผ่อนแบบที่พ่อมากับแม่เนี่ยนะเวลามาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะมันจะ รู้สึกว่า เวลาเราหายใจเข้าไปนะรู้สึกมันเต็มอิ่ม
ไปที่ที่เงียบๆดูต้นไม้ใช้สายตาดูนะไปนั่งแบบ slowly life อะอะฮะ ชงกาแฟดริป อ่าสองคนกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีความรู้สึกว่าเออเวลามันมันช้าลงแล้วสายตาเราได้มองแบบ อะไรที่เราแบบเออมันสวย มันสบายใจมันจะคนละแบบกับธรรมะนะแต่ก็คือมันมีความใกล้เคียงกันในเรื่องของความ สงบ
ผมเธอจะงอกจะขาวหิวข้าวแทบไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอแย่แก่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ไม่เป็นไร ก็รักเธอแย่แก่ บอกเอาไว้ วันนั้นฉันก็แก่